กระแลมพัดอะโวคาโดจากคลิปที่แล้วเขาได้ลองเฮ็ดกระแลมพัดทุเรียนไปแล้วมันแสบก็เลยสิมาลองเฮ็ดอะโวคาโดเพราะว่าส่วนตัวเ่อยมากินอะโวคาโดอยู่แล้วมันน่าสิส่สแสบทองนุ่มใส่แล้วก็เอาเอะโวคาโดใส่แต่หัวซื้อว่าสิใส่นุ่มไปหลายโพดเฮ็ดกระแลมพัดด้วยทาแบบนี้แมนต้องใส่เทอร์โนเนาะเพราะว่าถา้าใส่หลายนี่มันสิบ่กาก่อยสิเติมความหวานด้วยน้ำผึ้งนิดนึงใส่เป็นพวกนมข้นหวานก็ได้เนาะแต่ขอยบ่มีนมก็เลยใส่เป็นน้ำผึ้งเอาทำกินปาดๆแพ่ๆให้มันมบางๆเนาะมันจจงสิ แต่ก็วเห็ดลายโพดผูซื้อก็มันสิบกกรรมปันใดก็เลยกินเลยอยู่บนกบคอปมันสิกามน้อยหนึ่งนอยอยู่บนกลางมันสิบกกรรมโรยสามันสิเป็นแบบนมซดสอะโวคาโดเลยภายเคยกินแน่ส่วนโตแบบโตกามขึ้นมาหามันก็สิข่ายกับกะเหล็มแน่อะโวคาโดกับนมกับน้ำผึ้งนี่คราวมันก็แ่บอยู่แล้ว้าให้มากแบบอะโวคาโดกับนมในมันก็แสบแหละบวกกับการามเห็ดกะเล็มผัดมันสีแสบขึ้นคูณสองเลย้าผ้าใหญ่ไรพิกัดเครื่องเห็ดกะเล็มผัดนี่แม่ นบมีเนาะเพราะว่าคอยสื่อโดนแหละลองไปเซิร์ชเบิงในเฟสว่าเครื่องเหตุกระเลมพัดเบิงนะ่าจะมีอยู่ไปละบ๊ายบาย